อืม มาลุยกันต่อกับ TERA นะครับ หายไป แวบหนึ่งนะครับผมก็ไปลง ไอ ไอ quest ตัวอ้วนนั่นแหละครับ มันมีมาให้เล่นทุกวันเลยเนี่ย The Day is Mine นะครับ Kuma Royal นะครับ ได้ อี พี เยอะมาก เยอะตามเลเวลเราเลย ก็ได้เงินด้วยนะ ก็เป็นแหล่งปั๊มเงินปั๊ม อี พี ได้ดีมาก
You need my help?
นะครับ อ้าว เขาบอกให้เราไป ที่แคมป์นะครับ เราอยู่นี่ แคมป์อยู่นู่น เราจะวาร์ปไปนะครับ ช่วงนี้เราไม่เดินกันละ เพราะมันไกลเหลือเกิน อ่ะโอเค ทางนี้ teleport นะครับ วิ่งทางนู้นเลย let's go อาชีพปืน gunner เนี่ย ชุดสวยมาก อาวุธก็เท่ด้วยนะครับ แต่ว่า skill มันไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันไม่หวือหวามากนะครับ อ๋อ นี่เอง
You respect your enemy, then kill it.
Desert Fire Ranger Desert ขายของ อะไรน่ะ ทำไมทำอย่างนี้
Don't take it personally.
อ้าว ลิลิกนะครับ
You need anything from me?
คือจะมาขายไอเทมนะฮะ ดันโดนมอนกระซวกข้างหลัง อ๋อ ขายไป เงินหาง่ายไปเลยนะครับ ดูดิ ผมแม่งมีอยู่พันกว่าละ อ๋อ มี quest สีเขียวด้วย จัดมันเลย ลากเลยครับ ธรรมดาไม่เป็น ธรรมดาไม่เป็น Come on come on Hello อ่า แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะห้าวไม่ออกนะครับ ว้าว โอ้ มีคนรอดชีวิตนะครับ เริ่มเก่งแล้ว ผมเริ่มเก่งแล้ว <laughs> แรกๆนี่ไก่กาปลากระป๋องมากครับ มา แก๊งหมาน้อย Come on เอาแล้วนะฮะ ฟัน ผมคิดว่ามันจะ drop relic ให้เราด้วยนะ มันไม่ drop นะ ไม่เป็นไร quest หลัก quest หลักผ่านยังวะ ยัง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Star Essence มานี่ เป็นอะไรอ่ะ มานี่สิ เอ้า หลอดเลือดไม่ขึ้นวะ โอ้โอหลบแล้ว นี่นะครับ ผมจะลากมันมานะครับ มันเหมือนใครไล่ skill เป็นวงกว้างมา โอ้ โดนมันขวิดใส่นะครับ ไอ้ยา หัวแบะไป มี skill ใหม่มานะครับ แจ๋วไปเลย His Trust skill นี้ทำอะไรได้ Step forward attacking your target ก็คือ ก้าวไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ฟัน <laughs> อ๋อ quest มันเสร็จแล้วนี่ เสร็จหรือยังวะ ยังเลย ให้ไปตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ ขอตีข้างนอกก่อน อีกแล้ว เจอนี่อีกแล้ว มันมีสัญลักษณ์ด้านหน้าด้วย อาจจะเป็นแบบ เก่งกว่าทั่วไปหน่อยนึงครับ เนี่ยหลาย skill มากนะครับ ที่แบบใช้ปุ๊บ skill นี้จะใช้ได้ กลายเป็นว่าอย่างท่านี้เริ่มก่อน damage หนึ่งหกร้อยกว่า โอเค เดี๋ยวผมลองดู แทง ว้าว ตายเลยครับ แทงทีหนึ่ง เดี๋ยวลากดีกว่า เอาให้ชัวร์นะครับ ว้า มาเลย มาเลย มา มา เฮ้ยมัน บางทีก็เยอะไป เดี๋ยวมีบางตัวมันจะวิ่งกลับ ไม่กลับแฮะ โอ้ แทง แทงนะครับ แทง ลิงหลบหน่อยฮะ โดนมากเดี๋ยวตาย ว้า ไม่หวั่นแม้หวั่นมามากนะครับ สิบสี่อันละ ฮัลโหล เพื่อนตายหมดแล้วพ่อหนุ่ม แต่ผมว่านะ skill กระโดดฟันเนี่ย ดีกว่า ไล่เร็วดิ เหลือ quest อีกหนึ่งจุด ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า มันเหมือนมัน Research Fire Ranger Fire Ranger แถวนี้ไม่มีแล้ว อาจจะต้องไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้ย กดผิด ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ไง Ranger ตัวเดียวเอง ตัวเดียวเอง จริงเหรอเนี่ย เก็บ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  เอาไปส่งเอาไปส่งยูฮู ระหว่างทางลากตีก็ก็เพลินๆดีเนี่ยลองดูไหม มาเลย quest เขียวไปด้วยเออแถวเนี้ยมอนมันลากง่ายดีครับมันเลยสนุกหน่อยนะ ก่อนนี้มอนมันห่างกันเกินไป ให้ยากต่อการ ลากมาปะกันนะฮะ hello hello มานี่มา เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว ชุดเหมือนป้าเลยครับตัวนี้ ถึงแม้เราจะรวยเราก็เก็บ งก <laughs> วิ่งไป นี่ครับได้ อี พี หนึ่งแสนสี่ พัน
Too many forget the basics.
สี่ย้อย
What a noble presence.
โอ้แม่เจ้าไกลมาก teleport มีไหม ฮัลโหล ฮัลโหลไม่มี teleport มันไกลนะน่ะ เอาให้ตายเถอะ เดี๋ยวหา feed stock ไว้ก่อนนะครับ เตรียมรับมือกับ relic อันใหม่ที่จะได้มา โอเค I'm going with my feet ไกลสุดฟ้าเลยนะครับ ก็ไม่สามารถกันเรา แค่ห่างกันเพียงเอื้อมมือ กับการ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่าเอามากันแล้วนะมากันเยอะเลยฮะ ไหนๆก็ตามมาแล้วนะ มาฮะ ว้า ก็เช่นเคยนะครับไม่ได้ซื้อขวดเลือด <laughs> เป็นโรคอะไรเนี่ย easy easy ชิง แวบ จริง นั่นแหละ ดึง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 ไม่ไม่ โอ้โออะไรเยอะแยะวะน่ะตัวแปลกๆกันงั้นเลย เท่อะชอบมากเลยอักขระเวทพวกนี้ครับ นึกถึงหนังที่ใกล้จะเข้านี้ Doctor Strange นะครับ Oh my god อยากดูมากๆ ผมว่าผมหวังให้พลังเวทมันอลังการอ่ะไม่ใช่อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มัน มันมันไม่ได้ไล่เวทกันมากมาย แต่แฮร์รี่ก็เป็นหนังที่ดูกี่ทีก็สนุกนะครับ โอ้โห อืมเดินอีกแล้ว เดินอีกแล้ว เขาบอกว่าให้ไปฆ่า Adalek and Genesis North of Plaza of the Mighty of Obtain and obtain their orders อ่าไปฆ่าพวกมันแล้วเหมือนจะขโมยคำสั่งอะไรของพวกมันมานี่แหละ ไม่ใช่เว้ย โห น่ากลัว ก้อนหินนั่นคือโกเลมตัวใหญ่ เฮ้ยมันมีอะไรในนี้ปะเนี่ย เออดิ เป็นหลุมดูดๆอ่ะ อาจจะมีอะไรในนั้นก็เป็นได้นะครับ หันไปดูอีกทียังอยู่ นึกถึงไอ้แมลงที่แบบคอยอ้าปากงับงับเลย ให้มาที่นี่ทำไม อ๋ออ๋อ อ๋อ ข้าเห็นเจ้าข้าเห็นเจ้า นอนนานไปไหมลุกขึ้นมา ได้รับโอ้โหวิ่งกลับอีกเหรอ มาทำแค่นี้นะ ผมว่าผมจะตีพวกมัน ระบายอารมณ์ครับ พวกนี้คือเหยื่ออารมณ์ของเรา เต้นเต้นเต้นโอ๊ยโดนตีละ โอ๊ย เฮ้ยใครไล่เวท อะไรอะ หมัด อ่าหมัดจริงๆด้วย เรามีอะไรให้ขุดเต็มเลยนะครับแถวแถวนี้ ทำไมเราจะไม่ขุดล่ะ ทะเลถลายออกนอกเส้นทางนะครับ <laughs> ไม่ยอมกลับไปสักที อ่า God Tears นะครับ ของแพง ของแพง ของแพงดู ใช้ก้อนหินบางตัว ไม่ได้ผลวะ อืม เก็บเสร็จก่อนนะครับ วิ่งสิ ผมว่าผมจะลองเข้าไปดูอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่ฉากประกอบเท่านั้นเอง อุ้ย มีการแอบอยู่ตรงนี้นะครับ ข้าโดนแทง ไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่ฉากประกอบ ห่าทำซะน่ากลัวเลย ไอ้สองตัวนี้มันแปลกๆว่ะ ตีแม่งเลยไหม ตีแม่งเลย อ้าว วืด อ้าว วืดอีก โอ้ ขยันวืดจริงๆ อ้าว แล้วไงฮะ สวยแล้วฮะ อือหือ เอาสิ เอาสิ เกือบตาย เป็นเล่นไป เพราะเรา skill ว่าวนั่นเองครับ เอาละฮะ ในเมื่อเรา ห้าวหาญชาญชัย ตีแม่ง สตัน โอ้โห ไม่โดน แทงโอ้หมื่นสามนะครับ หมื่นหนึ่งอ้าวล้มอีกแจม โอ้โอโอ้โอ กลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอ เฮ้ยชิด โอ้ดอกตังเป็นโกเลยนะครับ เฮ้ย ดอกกระเด็นไปไกลเนาะ สกอร์ชุบชีวิตนะฮะ ไว้ชุบให้เพื่อน วิ่งไป เราจะไม่สู้อีกแล้ว นี่ผมมียาบวกสปีดไม่ใช้ เก็บ นี่คืออะไรอ่ะ เกม Hunter Boom Increase Hunting อี พี สามเปอร์เซ็นต์ มาจากไหนวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแวะ อ้าว แวะไม่ได้ละ มีตัวอะไรตามมาไม่รู้ กระโดดทางนี้ได้ปะวะ ไม่ถึง <laughs> นิดหน่อยก็เอานะ เดินเองก็ได้ โอ้โห
How can I help?
เดินอีกแล้ว ย่อยมา ผมมีอยู่กี่อันวะเนี่ย ฟีสต็อกเทียร์สอง มี มีสองร้อยอันเนี่ย ใช้เยอะด้วยนะครับ ในการบวกทีนึงนี่ ขาดอีกห้าชิ้นเอง จะได้ดาบใหม่ละ So far away. วิ่งไปเลยจ้ะ ซากอารยธรรมอะไรของมันวะเนี่ย เอาเดินสิ นั่นไงเห็นแล้ว มามันยืนอยู่ตรงนี้ไม่โดน monster แดก
What's the word?
Archaeologist Temple of Titus ถึงแล้ว เป็น teleport นะครับ ให้เราเข้าไปทำอะไรวะ คุยเสร็จ teleport เข้าไปข้างใน Vault of Glory Moment of Glory Called Evolution น่ากลัวฮะ อ้าว ฆ่ามัน Attack Guard approach การ์ดโผล่ออกมา ไหนการ์ดที่ตายไปนั่นเหรอ อ๋อ Hello It's me Monster พวกนี้มันโดน บูชายัญหรือไง เฮ้ย ไม่เอาน่ะ ให้ตีเองอ่ะ ไม่ใช่ Argonal Stone โอ้ กด skill ไม่ติดนะ Can't believe อะไรวะ ให้ช่วยอะไรวะเนี่ย A new location Commander approach Hello Come on ตายไปซะ อ๋อ ให้เราตีหินนี่เหรอ ข้าปลดปล่อยพวกเจ้าแล้ว คุยกับใครก็ได้เหรอ แต่ต้องคุยสามตัว รู้สึกมันจะเจ็บใจนะ พวกนี้ที่ได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์ มีการคันตูดนิดหน่อย โอ้ Secret not mean not meant to be known ให้กลับไปคุยนะครับที่ The Colossal Ruin ไอ้เชี่ยกดผิด อ้าวโอเค วาร์ปออกมา ดิ้งดอง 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 Report รายงานกับมัน อยู่ข้างบน
Just checking in.
โอ้ ได้ของใหม่นะ
Greetings, soldier.
Final Fury
Looking for me? Safe travel.
อายไกลอีกแล้วอ่ะ จุดนะไปยังไงวะ อ๋อ ไปที่เมืองทูรูฟาน โอเค ชุดเกราะดีกว่านะครับ เอาหินออกมา ผมเกลียดลายเสือนี่สักลิ้นมากๆเลย เปลี่ยนสักทีเถอะ อ้าว มีของใหม่ที่ดีกว่าแล้วนี่ เปลี่ยนเสื้อลายเสือเป็นเสื้อลายเสือสีส้ม โอ้ยปวดใจ ดูนะครับ ตอนแรกเป็นสีแดง โอเค ตอนแรกเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กลายเป็นสีเหลือง แย่เลย เหมือนเหมือนจะดีนะ <laughs> สุดท้ายก็ไม่ดี เปลี่ยนสีเฉยๆหรอ ช่างมันเถอะ ไปกันต่อนะครับ ผมว่าผมจะกด teleport แวงแวงเหมือนผมจะไปกวนมันตื่นนะ แมวผมบ่นเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเลยใครเลี้ยงแมวต้องเข้าใจนะ แมวเป็นสัตว์ที่น่ารักและกวนตีนเก่งนะครับ อ้าว โอ้โห นึกว่าจะตันซะแล้ว เอลสลิน
For the Federation.
นี่เทเลอร์สวิฟต์หรือเปล่าวะ ดูดิ ไอเทเลอร์ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ฮัลโหล เราเจอคนอื่นด้วย มันโหลดไม่ทันนะครับ
You need my help?
No, you need my help. Meet Triban Weltana at the West Watch Spot. Watch Spot อือหือ เดี๋ยวนะ ไปไงน่ะ West Watch Spot โอเคครับ teleport ได้ แต่เรา teleport จากตรงนั้นไปที่อื่นไม่ได้นะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง เราจะวาร์ป <laughs> เผายัน เผายัน ไอ้นั่นทำไมนั่งอยู่ไกลๆแล้วนะอ๋อ ขี้อายใช่ไหม อยากจะเซฮัลโหลนะครับ มาถึงแล้ว Final
Don't you have somewhere to be?
Final Fury โอ้ shit ไกลสุดฟ้าเลยนะฮะ นั่นอะไรนะ Swift Storm Lizard ดิ้งดอง ดิ้งดอง แม่เสือสาว ฟิง โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพอที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้า เราจะตีตัวนั้นกัน มันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายๆกับมังกร กิ้งก่านั่นเอง <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม ถึงๆ